สวัสดีเจ้า ช่วงล้านนาปาชมวันนี้ ต๋อนนี้อำอยู่กั๋นตี้บริเวณกาดหลวงเจ้า วันนี้อำจะปาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมอะหยังตี้เป๋นทองๆ อุ้ย บ่แม่นเจ้า วันนี้อำจะปาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านผ้านึ่งร้านนะเจ้า ตี้อยู่กู้กับจาวเจียงใหม่มาเมินมากๆ เลยกั๋นตี้นี่เจ้า เจียงใหม่ฝ้ายทองเจ้า เจ้าท่านผู้ชม ต๋อนนี้อำก็มายืนอยู่กับเจ้าของร้านเชียงใหม่ฝ้ายทองนะเจ้า คุณวงกต จันทระมังกร สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ๊เจ้า ก่อนอื่นเนี่ย หื้อเจ๊จ้วยเล่าประวัติความเป๋นมาเป๋นไปสักนิดนึ่งเจ้า
อ๋อ ก็คือของเฮานี่จะเน้นขายพวกสินค้าพวกผ้าไหม ผ้าฝ้าย แล้วก็สิ่งทอ แล้วก็เน้นเฉพาะพวกสินค้าชาวเขาทุกเผ่าตวยนะคะ ถ้าหากว่าในเมื่อเขามาถึงฮ้านเนี่ย เฮาก็จะจ้วยเหลือ คือซื้อกับเขาเนาะ ก็คล้ายๆ ว่าเป๋นก๋านหื้อเขาสร้างรายได้หื้อเขา ก็หื้อเขาได้มีอาชีพ และสินค้าตี้เขาเอามาขายหื้อเฮาเนี่ย ส่วนนักก็รู้สึกว่าเป๋นตี้นิยมของนักท่องเที่ยว
เดี๋ยวอย่างใดเดี๋ยวจ้วยหื้อเจ๊เนี่ยปาเยี่ยมชมร้านกำนะว่ามีอะหยังพ่องได้ก่อเจ้า
นี่งานฝีมือ ตั๋วนี้เป๋นผ้าไหม ผ้าไหมแล้วก็คนตี้ว่าทำส่งมาหื้อเฮา เขาไปเขียนบาติก แล้วก็อันนี้ก็ตีเกล็ด แล้วก็มีฟุ้ยๆ ตวย ผ้าไหมปนฝ้าย
ผ้าไหมปนฝ้าย
ผ้าไหมปนฝ้าย เป๋นสินค้าพวกไหมลาว
ไหมลาว
อันนี้เป๋นเผ่าแม้ว อ๋อ เปิ้นฮ้องว่า ของแม้ว แม้วทำ อันนี้เป๋นเทปขด อันนี้ของเผ่าเย้า อันนี้ฮ้องว่าเทปดอก
เทปดอก
อันนี้เป๋นเย้า นี่เผ่าเย้า เป๋นพวกของลีซอ ลีซอ ซึ่งเขาก็นิยมมาไปตกแต่งเสื้อผ้า
ท่านผู้ชมเจ้า จากสามคูหาเนี่ย อำเดินเยี่ยมชมมาหมดแล้ว ถือว่ายิ่งใหญ่ตระการต๋ามากๆ เลย สุดท้ายนี้อำก็ต้องขอขอบคุณเจ๊วงกตมากๆ เลยนะเจ้า ตี้แบบ เจ้า หื้อน้องอำเนี่ยมาเยี่ยมชมเชียงใหม่ฝ้ายทอง ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะโทรมาสั่งซื้อผ้า อยากโทรได้ตี้เบอร์ไหนเจ้า
อ๋อ โทรมาตี้ 053 233 419 ค่ะ
สำหรับวันนี้น้องอำแล้วก็เจ๊วงกตก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว ค่ะ เทปหน้า ขอบคุณ อำจะปาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม
ค่ะ
ตี้ไหนอะไรยังไง อย่าลืมติดตามรับชมนะเจ้า ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ